ฉันไม่ค่อยได้ถ่ายและฉันไม่อยากจะถ่ายเฉยๆว่าฉันอยากให้น้องมันอยู่แบบเออสบายสบาย แต่ถ้าฉันถ่ายจริง ๆอ่ะ ฉันบอกแค่ว่าแกตุยแน่แกตุยแย่แกตุยแย่กันยาว ยาว หน้าเวทีนี่แบบ แค่เนี้ยแก แค่นั้นเราไม่มีค่ะ ไม่พงไม่พายเราไม่ใช้ เรามีกัปตันขับให้แม่ เรามาระดับเรือสำราญ จบ จบเลย โอเคไหมหนูก็เป็นลูกที่แม่ไหมกับพ่อนึกอะรัก เพราะฉะนั้นหนูก็พูดในฐานะของคนกลางที่หนูสามารถพูดได้ หนูว่าสามารถพูดได้เต็มปากเลยแต่แม่ไหมพูดไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าแม่ไหมพูดว่า โอ้ยเนี่ยโอ้ยมันเนี่ยมัน อย่างนั้นอย่างนี้กันนะหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยว่าแบบเนี้ยน่าเกลียดไหมก็น่าเกลียดไง ก็แม่ไหมพูดไม่ได้สิคำพูดของแม่พีสมัยอ่ะแม่พีสมัยจะต้อง save นุ่น เพื่อให้ดูไม่น่าเกลียด เพื่อให้ดูเพื่อให้นุ่นดูแบบไม่โอเคแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องให้นุ่นดูแบบ ดูเสียเออเข้าใจนะอันนี้ฟังหนูนะแต่หนูนะพี่มันหนูพูดได้เลย ว่าถ้าฉันถ่ายจริง ๆ แกตุยฉันพูดแค่นี้ ถ้าฉันถ่ายจริงแกตุยเย่ ยาดมเนี่ยแกพกกันคนละหลอดแกพกกันคนละถังก็ไม่พอ เชื่อฉันเถอะ เนี่ย ดมเนี่ยก็ไม่พอ <laughs> ฉันไม่ค่อยได้ถ่ายและฉันไม่อยากจะถ่ายเฉยๆว่าฉันอยากให้น้องมันอยู่แบบเออสบายสบาย แต่ถ้าฉันถ่ายจริง ๆอ่ะ ฉันบอกแค่ว่าแกตุยแน่แกตุยแย่แกตุยแย่กันยาว ยาว หน้าเวทีนี่แบบ แค่เนี้ยแก แค่นั้นเราไม่มีค่ะ ไม่พงไม่พายเราไม่ใช้ เรามีกัปตันขับให้แม่ เรามาระดับเรือสำราญ จบ จบเลย โอเคไหมหนูก็เป็นลูกที่แม่ไหมกับพ่อนึกอะรัก เพราะฉะนั้นหนูก็พูดในฐานะของคนกลางที่หนูสามารถพูดได้ หนูว่าสามารถพูดได้เต็มปากเลยแต่แม่ไหมพูดไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าแม่ไหมพูดว่า โอ้ยเนี่ยโอ้ยมันเนี่ยมัน อย่างนั้นอย่างนี้กันนะหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยว่าแบบเนี้ยน่าเกลียดไหมก็น่าเกลียดไง ก็แม่ไหมพูดไม่ได้สิคำพูดของแม่พีสมัยอ่ะแม่พีสมัยจะต้อง save นุ่น เพื่อให้ดูไม่น่าเกลียด เพื่อให้ดูเพื่อให้นุ่นดูแบบไม่โอเคแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องให้นุ่นดูแบบ ดูเสียเออเข้าใจนะอันนี้ฟังหนูนะแต่หนูนะพี่มันหนูพูดได้เลย ว่าถ้าฉันถ่ายจริง ๆ แกตุยฉันพูดแค่นี้ ถ้าฉันถ่ายจริงแกตุยเย่ ยาดมเนี่ยแกพกกันคนละหลอดแกพกกันคนละถังก็ไม่พอ เชื่อฉันเถอะ เนี่ย ดมเนี่ยก็ไม่พอ